Triumph Motorcycles นะคะ ก็รอบนี้นะ เน้นๆ จัดเต็มมากับการเปิดตัวของ สอง Sport Naked Bike นะคะ ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือ Street Triple เจ็ดหกห้า RS แล้วก็ Street Triple เจ็ดหกห้า โมโต ทู Edition นะคะ ใครที่ชอบแนว Naked Sport นะ ลองดูตัวนี้เลย แนะนำนะคะ ตัวของ โมโต ทู เนี่ยนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์เฉพาะของทาง Triumph เลยนะ คันนี้นะคะกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีนะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ตัวรุ่น RS เนี่ยมาพร้อมแฮนด์บาร์นะคะ กว้างขึ้นถึง สิบสอง มิลลิเมตรนะ ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตรค่ะ ทั้งสองตัวนะก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ที่เหมือนกันนั่นก็คือในขณะเข้าโค้งเนี่ย ระบบ ไอ เอ็ม ยู เนี่ยจะตรวจจับแรงเฉื่อยนะคะ เพื่อควบคุม เอ บี เอส ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นเวลาเข้าโค้งนะคะ ก็จะบอกว่าสเปคอะเขามาแน่นแน่นอน แต่ว่ากุ๊กพูดไม่ครบนะ ในส่วนของราคานะคะ ตัวธรรมดาเนี่ยรุ่น RS นะนะ ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะ แล้วก็ในส่วนของตัว Street Triple เจ็ดหกห้า โมโต ทู Edition เนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท